อุ๊ยโทรศัพท์ลืม power bank เดี๋ยวไปเอาในรถก่อน รู้ไหมคะว่าเราไม่ควรลืมสิ่งของเหล่านี้ไว้ในรถ โดยเฉพาะเวลาที่เราจอดรถตากแดดนานๆ อย่างเช่น power bank และอุปกรณ์ที่มีแบตเตอรี่ มีโอกาสที่จะเกิดลัดวงจร ระเบิดหรือติดไฟได้ ขวดน้ำ ความร้อนจะทำให้สารเคมีจากพลาสติกปนเปื้อนในน้ำดื่ม และขวดน้ำสามารถทำให้เกิดการหักเหของแสง และเกิดไฟไหม้ได้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงแล้วนะคะ ต่อมาเป็นไฟแช็กนะคะ ของเหลวภายในเป็นวัตถุไวไฟ เสี่ยงระเบิดได้นะคะ สำหรับใครที่ชอบสูบบุหรี่ ระวังกันด้วยนะคะ แอลกอฮอล์ล้างมือ อุณหภูมิในรถจะทำให้เอทานอลระเหยออกไป ประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อลดลงด้วยนะคะ กระป๋องสเปรย์ ภายในอัดแน่นด้วยสารเคมีและแก๊ส อาจทำให้เกิดระเบิดได้ แผ่นยางกันลื่น ความร้อนในรถที่จอดทิ้งไว้นานๆ อาจทำให้แผ่นยางกันลื่นที่วางไว้ตรงคอนโซล ละลายทิ้งร่องรอยไว้บนรถของเราได้นะคะ ยา ความร้อนทำให้ประสิทธิภาพเสื่อมลง กินแล้วไม่ได้ผลอาจทำให้อันตรายต่อสุขภาพได้นะคะ เช็คแล้วก็อย่าลืมหยิบออกกันด้วยนะ นอกจากนี้พยายามจอดรถในพื้นที่อากาศถ่ายเท หลีกเลี่ยงแสงแดด ในรถจะได้ไม่ร้อนเกินไปนะคะ ด้วยความห่วงใยจาก HONDA MASUK ค่ะ สำหรับใครที่ชอบหลุด เอาคือดูด มันต้องเป็นสูบ พยายามจอดรถใน